1. สังคมศึกษาม.ปลาย 1 บทที่ 4 การเมืองการปกครอง เรื่องที่ 3 พัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยของประเทศต่างๆในโลก 1. จุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยยุคโบราณมีหลายประเทศ เช่น 1.1 ประเทศกรีก ระบอบประชาธิปไตยมีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นณนครรัฐกรีกโบราณในช่วงคริสตวรรษที่ 5 ซึ่งเป็น ยุค โบราณหรือบางที่เรียกว่ายุคกรีกโบราณโดยในยุคนี้ถือว่าเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยทางตรง ซึ่ง แต่เดิมนั้นมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบเอเธนกล่าวคือ 1. มีการคัดเลือกพลเมืองธรรมดาจำนวนมากเข้าสู่ระบบรัฐบาลและศาล 2. มีการชุมนุมของพลเมืองทุกชนชั้น โดยชายชาวเอเธนทุกคนจะได้รับอนุญาตให้อภิปราย และ ลงคะแนนเสียงในสมัชชาได้แต่คำว่าพลเมืองนั้นไม่รวมไปถึงผู้หญิงและทาสซึ่งจากจำนวนประชาชนผู้อยู่ อาศัยกว่า 250,000 คนจะมีผู้ได้รับสถานการณ์เป็นพลเมืองเพียง 30,000 คนเท่านั้นและคนที่จะไปปรากฏตัวใน สมัชชาประชาชนเพียง 5,000 คน เท่านั้น 1.2 ประเทศซีเรีย ประเทศซีเรียในยุคโบราณเป็นเพียงเกาะชื่อเกาะอาวัตได้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อคริสตวรรษที่ 2 ก่อน คริสตกาลโดยชาวฟินิเซียนซึ่งถูกนับว่าเป็นตัวอย่างของประชาธิปไตยที่พบในโลกเนื่องจากประชาชนจะถืออำนาจ อธิปไตยของตนเอง 1.3 ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียเป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งมีการพิจารณาได้ว่ามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดย การปกครองของเวสาลีปัจจุบันคือรัฐประหารนับเป็นรัฐบาลแรกของโลกแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีเสียงคัดค้านว่า เวสาลีน่าจะเป็นการปกครองแบบคณาธิปไตยมากกว่า 1.4 สาธารณรัฐโรมัน ส่วนสาธารณรัฐโรมันนั้นก็มีการสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตยเช่นมีการออกกฎหมาย แต่ก็ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์เนื่องจากชาวโรมันมีการเลือกผู้แทนเข้าสู่สภาก็จริงแต่ไม่รวมถึงสตรีทาส และ คนต่างด้าวที่มีมากจำนวนมหาศาล 2. ยุคกลาง ในช่วงยุคกลางได้มีรูปแบบหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งหรือสมัชชาถึงแม้ว่าบ่อยครั้งจะเปิด โอกาสให้กับประชาชนเพียงส่วนน้อยเท่านั้นอย่างเช่นเครื่องจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียในนครรัฐเวนิสช่วงอิตาลียุค กลางรัฐในไทรเอรมันและสวิตเซอร์แลนด์รวมไปถึงนครพ่อค้าอิสระสกายในช่วงคริสตวรรษที่ 16 ในญี่ปุ่น หน้า 2 จาก 7 2. สังคมศึกษาม.ปลาย 2 เนื่องจากการปกครองรูปแบบต่างๆที่กล่าวมานั้นประชาชนมีส่วนร่วมเพียงส่วนน้อยเท่านั้นจึงมักจะถูกจัดว่าเป็น คณาธิปไตยมากกว่าและดินแดนยุโรปในสมัยนั้นยังคงปกครองภายใต้นักบวชและขุนนางในยุคศักดินาเป็นส่วนมาก อย่างไรก็ตามในช่วงยุคกลาง รูปแบบการปกครองของหลายประเทศก็มีลักษณะใกล้เคียงกับ ระบอบ ประชาธิปไตย แต่ก็ยังเป็นประชาธิปไตยที่ไม่สมบูรณ์เช่น 2.1 ระบบกลุ่มสาธารณรัฐคอสแซกในยูเครน คริสต์ศักราช 16-17 มีการเปิดโอกาสให้ผู้แทนจากตำบล ต่างๆเลือกตำแหน่งสูงสุดซึ่งเรียกว่าเฮดมัน แต่เนื่องจากสาธารณรัฐคอนแซกเป็นรัฐทางการทหาร อย่างเต็มตัวจึงทำให้การเลือกเฮดมันจำกัดอยู่เฉพาะผู้รับราชการทหารคอสแทกเท่านั้น 2.2 ประเทศอังกฤษ คศ 1265 แม้จะมีการจัดตั้งรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่ขึ้นอยู่กับความพึง พอใจของกษัตริย์มากกว่าเสียงของประชาชนดังนั้นภายหลังจากมีการปฏิวัติในปีคศ 1688 และมีการบังคับใช้ พระราชบัญญัติสิทธิในปีคศ 1689 ทำให้ประชาชนมีสิทธิในการเลือกสมาชิกรัฐสภาเพิ่มมากขึ้นทีละน้อย จนกระทั่ง กษัตริย์เป็นประมุขแต่เพียงในนามเท่านั้น 2.3 สหพันธ์ไอโรโควิส Iroquois Confederacy ในรูปแบบประชาธิปไตยของสหพันธ์ ไอโรโควิส ปรากฏในแบบการปกครองระบบชนเผ่าซึ่งผู้ที่จะสามารถเป็นผู้นำได้ต้องมาจากสมาชิกเพศชายของชนเผ่า เท่านั้น 3. คริสตวรรษที่ 18 19 ในช่วงคริสตวรรษที่ 18 19 ก็ได้เห็นพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยชัดเจนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นกว่ายุค กลางในหลายประเทศ ถึงแม้ว่าจะเป็นประชาธิปไตยที่เคารพเสียงส่วนน้อยก็ตาม เช่น 3.1 ประเทศสหรัฐอเมริกา คศ 1788 แม้ว่าจะไม่มีคำจำกัดความของคำว่าประชาธิปไตยแต่ว่าเหล่าผู้ ก่อตั้งสหรัฐอเมริกาได้กำหนดหลักฐานของแนวปฏิบัติของอเมริกันเกี่ยวกับเสรีภาพและความเท่าเทียมให้กับบุรุษเจ้าของ ที่ดินผิวขาวรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกาซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปีคศ 1788 เป็นต้นมาได้กำหนดให้มีรัฐบาลที่มา จากการเลือกตั้งรวมไปถึงการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชน 3.2 ประเทศฝรั่งเศส คศ 1789 ในปีคศ 1789 ภายหลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศสได้มีการประกาศใช้คำประกาศว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและสิทธิพลเมืองและมีการเลือกตั้งสมัชชาแห่งชาติฝรั่งเศสโดยบุรุษทุกคนแต่ก็มีอายุไม่ ยืนยาวนัก 3.3 ประเทศนิวซีแลนด์ คศ 1867 นิวซีแลนด์ได้ให้สิทธิการเลือกตั้งกับชาวเมารีพื้นเมืองในปีคศ 1867 ชายผิวขาวในปีพุทธศักราช 1876 และผู้หญิงในปีคศ 1893 ซึ่งนับเป็นประเทศแรกที่ให้สิทธิการเลือกตั้งกับพลเมือง ทั้งหมดแต่สตรียังไม่ได้รับอนุญาตให้สมัครรับเลือกตั้งได้จนกระทั่งปีคศ 1910 สรุป ในช่วงปลายคริสตวรรษที่ 19 ประชาธิปไตยที่เคารพเสียงข้างน้อยยังคงมีอายุสั้นและหลายประเทศ หมอ ก็จะกล่าวอ้างว่าตนได้ให้สิทธิการเลือกตั้งกับพลเมืองทั้งหมดแล้ว หน้า 3 จาก 7 3 สังคมศึกษาม.ปลาย 3 4 ช่วงคริสตวรรษที่ 20 4.1 ในช่วงคริสตวรรษที่ 20 ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยที่เคารพ สิทธิของเสียงข้างน้อยจำนวนมากจนทำให้เกิดกระแสประชาธิปไตยซึ่งประสบความสำเร็จในหลายพื้นที่ของโลก ซึ่ง มักเป็นผลมาจากสงครามการปฏิวัติการปลดปล่อยอาณานิคมและสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจและศาสนา ภายหลังจากการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและการล่มสลายของจักรวรรดิออสเตรีย ฮังการี และจักรวรรดิออตโตมันทำให้เกิดรัฐชาติจำนวนมากในทวีปยุโรปซึ่งส่วนใหญ่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ในช่วงคริสตวรรษ 1920 ระบอบประชาธิปไตยได้เจริญขึ้นแต่ผลของภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ได้ทำให้ความ เจริญดังกล่าวหยุดชะงักลงและประเทศในแถบยุโรปละตินอเมริกาและเอเชียได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปสู่การ ปกครองในระบอบเผด็จการมากขึ้นทำให้เกิดเป็นลัทธิฟาสซิสต์ในนาซีเยอรมนีอิตาลีสเปนและโปรตุเกสรวมไปถึง รัฐเผด็จการในแถบคาบสมุทรบอลติกคาบสมุทรบอลข่านบราซิลคิวบาสาธารณรัฐจีนและญี่ปุ่น เป็นต้น ภายหลังจากการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองทำให้เกิดผลกระทบในด้านตรงกันข้ามในทวีปยุโรป ตะวันตกความสำเร็จในการสร้างระบอบประชาธิปไตยในออสเตรียอิตาลีและญี่ปุ่นสมัยยึดครองซึ่งได้เป็นต้นแบบ ของทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอย่างไรก็ตามกลุ่มประเทศในยุโรปตะวันออกรวมไปถึงเขตยึดครองของ โซเวียตในเยอรมนีซึ่งถูกบังคับให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ตามค่ายตะวันออก หลังจากการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองยังส่งผลให้เกิดการปลดปล่อยอาณานิคมและประเทศเอกราชใหม่ส่วน ใหญ่จะสนับสนุนให้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและอินเดียได้กลายมาเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกและดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในช่วงหนึ่งทศวรรษภายหลัง สงครามโลกครั้งที่สองชาติตะวันตกที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยส่วนใหญ่ได้มีระบบเศรษฐกิจแบบผสม และ ดำเนินการตามรูปแบบรัฐสวัสดิการสะท้อนให้เห็นถึงความสอดคล้องกันระหว่างราษฎรกับพรรคการเมืองในช่วงคริสตวรรษที่ 1950 และ 1960 เศรษฐกิจทั้งในกลุ่มประเทศตะวันตกและกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ในภายหลัง เศรษฐกิจที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลได้ลดลงเมื่อถึงปีค.ศ. 1960 รัฐชาติส่วนใหญ่ได้มีการปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยถึงแม้ว่าประชากรส่วนใหญ่ของโลกจะยังคงมีการจัดการเลือกตั้งแบบตบตาและการปกครองในรูปแบบ อื่นๆอยู่ กระแสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของรูปแบบ ประชาธิปไตยที่เคารพสิทธิ์ของเสียงข้างน้อยในหลายรัฐชาติเริ่มจากสเปนโปรตุเกสในปีค.ศ. 1974 รวมไปถึงอีกหลาย ประเทศในทวีปอเมริกาเมื่อถึงปลายคริสตวรรษที่ 1970 และต้นคริสตวรรษที่ 1980 ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงมาจาก ระบอบเผด็จการทางทหารมารับเป็นรัฐบาลพลเรือนตามด้วยประเทศในเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้ระหว่างช่วงต้น ถึงกลางคริสตวรรษ 1980 และเนื่องจากความเสื่อมถอยทางเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียตรวมไปถึงความขัดแย้ง ภายในทำให้สภาพโซเวียตล่มสลายและนำไปสู่จุดสิ้นสุดของสงครามเย็นตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงระบอบการ ปกครองภายในกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกในต่ายตะวันออกเดิม หน้า 4 จาก 7 4. สังคมศึกษาม.ปลาย 4 นอกเหนือจากนั้นกระแสของระบอบประชาธิปไตยได้แพร่ขยายไปถึงบางส่วนของทวีปแอฟริกา ในช่วงคริสตวรรษที่ 1990 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแอฟริกาใต้ความพยายามบางประการในการเปลี่ยนแปลงระบอบ การปกครองยังพบเห็นอยู่ในอินโดนีเซียยูโกสลาเวียยูเครนเลบานอนและคีร์กีซสถาน 4.2 ระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย ประเทศไทยได้เข้าสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2475 สมัยรัชกาลที่ 7 โดยมีเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงความพยายามที่จะพัฒนาประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ดังนี้ 1. เหตุการณ์สมัยประชาธิปไตยพุทธศักราช 2475 2535 สมัยรัชกาลที่ 7 ก่อน 14 ตุลาคม 2516 รูปแบบการปกครองสมัยรัชกาลที่ 6 7 ยังคงยึดรูปแบบการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 มีการปรับปรุงแก้ไขบ้างเพียง เล็กน้อยทั้งสองพระองค์ได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่จะมีขึ้นในภายข้างหน้าสมัยรัชกาลที่ 6 ได้มีการ จัดตั้งดุสิตธานีให้เป็นนครจาลองในการปกครองแบบประชาธิปไตยจนเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 หลังจากที่ รัชกาลที่ 7 ทรงครองราชย์ได้ 7 ปีคณะผู้ก่อการซึ่งเรียกตัวเองว่าคณะราษฎรประกอบด้วยทหารบกทหารเรือ และ พลเรือนจำนวน 99 คนได้ทำการยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือ ราชาธิปไตยมาเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยและได้อัญเชิญรัชกาลที่ 7 ขึ้นเป็นกษัตริย์ภายใต้ รัฐธรรมนูญนับได้ว่ารัชกาลที่ 7 ทรงเป็นกษัตริย์องค์แรกในระบอบประชาธิปไตย 2. มูลเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 1. ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกหลังสงครามโลกรัฐบาลต้องการลดรายจ่ายโดยปลดข้าราชการ บางส่วนออกผู้ถูกปลดไม่พอใจ 2. ผู้ที่ไปเรียนจากต่างประเทศเมื่อกลับมาแล้วต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ทันสมัยเหมือน ประเทศที่เจริญแล้ว 3. ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงระหว่างข้าราชการและประชาชนจึงต้องการสิทธิเสมอภาคกัน 4. ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานชีวิตของราษฎรได้ 3. ลักษณะการปกครองหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 1. พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ 2. รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ 3. อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยและเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ 4. ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยผ่านรัฐสภารัฐบาลและศาล 5. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน 6. ประชาชนเลือกตัวแทนในการบริหารประเทศซึ่งเรียกว่ารัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี 7. ในการบริหารราชการแผ่นดินแบ่งเป็น3ส่วน คือ การปกครองส่วนกลางแบ่งเป็นกระทรวงทบวงกรมต่าง การปกครองส่วนภูมิภาคแบ่งเป็นจังหวัดและอำเภอ หน้า5จาก7 5. สังคมศึกษาม.ปลาย 5. การปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลสุขาภิบาล และ องค์การบริหารส่วนตาม การเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยเป็นไปอย่างสงบไม่รุนแรงเหมือนบางประเทศอย่างไรก็ตาม ลักษณะการเมืองการปกครองมิได้เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์อำนาจบางส่วนตกอยู่กับผู้นำทางการเมือง หรือ ผู้บริหารประเทศมีการขัดแย้งกันในด้านนโยบายมีการแบ่งชิงผลประโยชน์เป็นเหตุให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้น หลายครั้งระบบการปกครองของไทยจึงมีลักษณะกลับไปกลับมาระหว่างประชาธิปไตยกับคณาธิปไตยการปกครอง โดยคณะปฏิวัติ 4. ประชาธิปไตยหลัง 14 ตุลาคมพุทธศักราช 2516 จอมพลถนอมกิติขจรได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีพุทธศักราช 2511 หลังมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่ง ราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2511 ซึ่งใช้เวลาร่างถึง 10 ปีแต่หลังจากบริหารประเทศมาเพียง 3 ปีเศษ จอมพล ถนอมกิติขจรและคณะได้ทำการปฏิวัติตนเองและล้มเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 และได้เข้าควบคุมการบริหารประเทศในฐานะหัวหน้าคณะปฏิวัติการบริหารประเทศโดยคณะปฏิวัติซึ่งนำโดยจอมพล ถนอมกิติขจรจอมพลประภาสจารุเสถียรและพันเอกณรงค์กิติขจรหรือกลุ่มถนอมประภาสณรงค์ถูกมองว่า เป็นการทำการปฏิวัติเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและกลุ่มมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นมากมายในที่สุดนิสิตนักศึกษา และประชาชนได้ร่วมกันเรียกร้องรัฐธรรมนูญและขับไล่รัฐบาลจนนำไปสู่เหตุการณ์นองเลือดในวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ซึ่งเรียกเป็นวันมหาวิปโยคและในที่สุดจอมพลถนอมกิติขจรและคณะต้องลาออกจากตำแหน่งและเกิน ทางออกนอกประเทศภายหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 นายสัญญาธรรมศักดิ์ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีระยะหนึ่งในระยะนี้ถือว่าเป็นการตื่นตัวทางประชาธิปไตย อย่างมากมีการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพมากขึ้นมีการจัดหยุดงาน Strike มีการแสดงออกทางเสรีภาพด้านการพูด การ เขียนจำนวนหนังสือพิมพ์ได้มีออกจำหน่ายมากขึ้นมีกลุ่มพลังทางการเมืองเกิดขึ้นมากมายมีการเดินขบวน เพื่อ เรียกร้องสิทธิและผลประโยชน์หลายครั้งเหตุการณ์เหล่านี้ได้สร้างความเบื่อหน่ายให้กับประชาชนเรื่อยมาอีกทั้ง คุณภาพของผู้แทนราษฎรไม่ดีไปกว่าเดิมนิสิตนักศึกษาได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในเหตุการณ์วุ่นวายต่าง จนในที่สุดเกิดวิกฤตการณ์นองเลือด 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ทหารในนามคณะปฏิรูปการปกครอง แผ่นดินได้เข้ายึดอำนาจรากรัฐบาลหม่อมราชวงศ์สนีปราโมช และคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินได้แต่งตั้งนายธานินทร์ ไกรวิเชียรเป็นนายกรัฐมนตรีนายธานินทร์ไกรวิเชียรบริหารประเทศได้เพียง1 ปี คณะปฏิรูปได้ยึดอำนาจจากครั้งหนึ่งและครั้งนี้ได้แต่งตั้งพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรีถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2523 จึงได้ลาออกจากตำแหน่ง พลเอก เปรมติณสูลานนท์ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ดำรงตำแหน่งมาจนถึงวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 3531 รวมระยะเวลา 8 ปีเศษได้มีการปรับปรุงคณะรัฐบาลหลายครั้งในระหว่างดำรงตำแหน่งมีผู้ พยายามทำการรัฐประหารถึง2 ครั้งแต่ไม่สำเร็จสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ชื่อว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ทางด้านการเมืองการปกครองมีการพัฒนาโครงสร้างทางการเมืองให้เข้มแข็งรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างทางด้าน เศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้ก้าวหน้าด้วย หน้า 6 จาก 7 6 สังคมศึกษาม.ปลาย 6 พลเอกชาติชายชุนหวันได้ถูกคณะทหารซึ่งเรียกตนเองว่าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติทำการยึดอำนาจเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 และได้แต่งตั้งให้นายอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี คณะรัฐบาลของนายอนันต์ปันยารชุนทการบริหารประเทศมาได้ปีเศษจึงพ้นจากตำแหน่งไปเมื่อมีรัฐบาล ชุดใหม่นำโดยพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลโดยพลเอกสุจินดาคราประยูรไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งจึงถูกต่อต้านจากพรรคการเมืองบางพรรค นิสิตนักศึกษาและประชาชนบางกลุ่มจนนำไปสู่เหตุการณ์พฤษภาธมิฬเมื่อวันที่ 15-17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ในที่สุดพลเอกสุจินดาคราประยูรได้ลาออกจากตำแหน่ง นายอนันต์ปัญญารชุนได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งโดยมีเป้าหมายสำคัญที่การยุบสภา เพื่อ เลือกตั้งใหม่และเมื่ออยู่ในตำแหน่งได้ประมาณ3เดือนเศษจึงได้ทำการยุบสภาเมื่อมีการเลือกตั้งใหม่นายชวน หลีก ภัยได้เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2535 เป็นต้นมา 5. ประชาธิปไตยกับการมีส่วนร่วมในประเทศไทย การเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในทางการเมืองเป็นพัฒนาการมีส่วนร่วมในทางการเมืองไทยแบบ พหุนิยม pluralism หรือเป็นแนวความคิดที่เคารพความแตกต่าง difference และความหลากหลาย diversity ใน มิติต่างๆของผู้คนในสังคมตั้งแต่การเมืองชีวิตทางสังคมและวัฒนธรรม ธีรยุทธบุญมี 2453 อันเป็นการส่งเสริม ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการผลักดันหรือการพัฒนาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมก่อให้ชุมชนเข้มแข็งหรือที่ เรียกว่าประชาสังคมในปัจจุบัน ทั้งนี้ได้มีการนำเสนอแนวความคิดเรื่องพหุนิยมกันมาตั้งแต่ยุคแห่งการต่อสู้เพื่อ ประชาธิปไตย 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 แต่ช่วงนั้นอุดมการณ์ประชาธิปไตยได้เลือนหายไปโดยมีแนวความคิดเกี่ยวกับ สังคมนิยมมาแทนที่ จนกระทั่งทศวรรษที่ผ่านมานับจากเหตุการณ์พฤษภาคมพุทธศักราช 2535 เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการ ปฏิรูปการเมืองไทยประชาชนการเมืองนักวิชาการสื่อมวลชนองค์กรเอกชนและสภาร่างรัฐธรรมนูญได้ให้ ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมในทางการเมือง political participation มากเป็นพิเศษจนดูเหมือนว่าจะเป็นคำที่มี ความหมายยิ่งใหญ่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นับตั้งแต่กรอบเบื้องต้นของร่างรัฐธรรมนูญ เจตจำนงของภาร่างรัฐธรรมนูญสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญจึงล้วนแต่มีผลให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในทางการเมืองทุก ระดับในกระบวนทางการเมืองมากยิ่งขึ้นและยังได้ขยายการรับรองสิทธิขั้นพื้นฐาน Basic Rights of Fundamental Rights สิทธิในการแสดงความคิดเห็นโดยการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวีอื่น เป็นต้นและสิทธิของพลเมือง Citizen s Rights เช่นสิทธิออกเสียงเลือกตั้งและสมัครรับเลือกตั้งเสรีภาพในการ รวมกันเป็นพรรคการเมืองเป็นต้น เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการมีส่วนร่วมในทางการเมืองของประชาชน ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นั้นยังเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ ของการปฏิรูปทางการเมืองมีผลให้ประชาชนมีช่องทางเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองในทุกมิติแห่งกระบวนการทาง การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั้งในแนวราบรูปแบบหรือวิธีการและแนวตั้งขอบเขตหรือจำนวน ของประชาชนผู้มีสิทธิส่วนร่วมในทางการเมืองโดยบัญญัติไว้ชัดเจนในหมวด 5 แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ มาตรา 76 ดังนี้ หน้า 7 จาก 7 7 สังคมศึกษาม.ปลาย 7 มาตรา 76 รัฐต้องส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการกำหนดนโยบายการตัดสินใจ ทางการเมืองการวางแผนพัฒนาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทุกระดับ นอกจากนั้นบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกหลายมาตราก็ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในทางการเมืองอย่างเป็นรูปแบบเด่นชัดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรัฐธรรมนูญทั้ง 15 ฉบับที่ประเทศไทยเคยใช้ มาสิทธิ์มีส่วนร่วมในทางการเมืองของประชาชนตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงได้เปิดกว้างเงื้นทั้งด้านรูปแบบหรือวิการ ของการมีส่วนร่วมในทางการเมืองของประชาชนและขอบเขตกลุ่มหรือจำนวนของประชาชนผู้มีสิทธิส่วนร่วมในทาง การเมืองก่อให้เกิดระบอบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม Participatory Democracy และสร้างระบบพหุ การเมือง Plural Politics ที่นำไปสู่การเมืองภาคประชาชน สรุป จนถึงปัจจุบันนี้ทั่วโลกได้มีประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยจำนวน 123 ประเทศ ค.ศ. 2007 และกำลังมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งได้มีการคาดเดากันว่ากระแสดังกล่าวจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตที่ซึ่งประชาธิปไตย ที่เคารพสิทธิของเสียงข้างน้อยจะกลายเป็นมาตรฐานสากลสำหรับสังคมมนุษยชาติสมมุติฐานดังกล่าวเป็นหัวใจหลัก ของทฤษฎีจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์โดยฟรานซิส ฟุกุยามะซึ่งทฤษฎีดังกล่าวเป็นการวิพากษ์วิจารณ์บรรดาผู้ที่ เกรงกลัวจะมีวิวัฒนาการของประชาธิปไตยที่เคารพสิทธิของเสียงข้างน้อยไปยังยุคหลังประชาธิปไตยและผู้ที่ ชี้ให้เห็นถึงประชาธิปไตยไม่เสรี บทที่ 4-3 พัฒนาการของประเทศต่างๆในโลก PDF เปิดด้วย